งั้นผมขอถามนะครับว่า พี่ระพี พอรู้จักกับ คนนี้ไหมครับ รวมถึงคนนี้ด้วย
รู้จักค่ะ
ไม่เอา ไม่เอาสกายกลัวไม่เอา
เฮ้ย ใครทำ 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 ฮะ กรรไกรเธอเหรอ
กรรไกร กรรไกรของสกายกรรไกรสกาย
โถ่ พวกมึงดูมันต้องแบบนี้ ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ครูครับไอ้สกายมันปาหินใส่หัวพาคินครับครู
คนนี้ก็คือคนที่เอาคลิปตอนที่สกายปาหินใส่เพื่อนจนหัวแตกไปลงเว็บบอร์ด จนกลายเป็นข่าวดัง ตอนนั้นเนี่ยกระแสอินเทอร์เน็ตโจมตีสกายหนักมาก
แต่ความจริงแล้วสกายคือคนที่ถูกรังแกไม่ใช่เหรอครับ
สมัยนั้นเนี่ยไม่มีใครเข้าใจหรอกค่ะ ว่าเด็กออทิสติกคืออะไร คลิปที่ลงไปเนี่ยโดนตัดเฉพาะเหลือส่วนที่สกายทำร้ายเพื่อน ทุกคนก็เลยพากันด่าประณามสกายจน
ไล่ออกค่ะ แบบนี้ต้องไล่ออกเลยค่ะผอ.คะฉันไม่ยอมนะคะ ฉันจะไม่ให้ลูกฉันเรียนที่เดียวกับเด็กที่มีปัญหาทางจิตนี่เด็ดขาด
ลูกฉันไม่ได้มีปัญหาทางจิต ลูกพวกคุณต่างหากที่รุมรังแกลูกฉัน
มีใครเห็นเหรอว่าลูกฉันไปทำร้ายลูกคุณ แต่เขาเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองว่าอีเด็กบ้าเนี่ยมันทำร้ายลูกฉัน
ลูกฉันไม่ได้บ้า
ไม่ได้บ้า คุณก็ให้ลูกคุณออกมาเล่าดิว่าเหตุการณ์จริงมันเป็นยังไง ไหนล่ะ เล่าสิ ไม่ได้บ้า ไม่ได้โรคจิต ก็ออกมาเล่าเลย
สกายถึงเวลาแล้วนะลูกนะ ที่เราจะต้องไปเปิดเผยความจริงลูก ว่าความจริงแล้วว่าเราต่างหากที่โดนรังแก ไปสิลูกสกาย ไปนะสกายนะลูกนะ
เห็นไหมล่ะคะทุกคนว่าอีเด็กเนี่ยมันเป็นโรคจิต เราจะยอมให้เด็กโรคจิตมาเรียนที่เดียวกับลูกเราเหรอคะ ฉันไม่ยอมหรอกนะคะผอ.คะผอ.ต้องไล่มันออกนะคะ ไม่งั้นนะฉันจะเอาลูกฉันออกจากที่นี่ค่ะ
ฉันก็จะเอาลูกฉันออกเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันครับ ผมก็จะลูกผมไปเรียนที่อื่น
ฉันก็ไม่ยอมค่ะผอ.ต้องไล่เด็กคนนี้ออก
ไม่ยอมค่ะ
ค่ะ ดูลูกฉันสิคะ วันเนี้ยโดนตัดผมถึงขนาดเนี้ย แล้ววันต่อไปอ่ะอีเด็กบ้าเนี่ย มันจะไม่เอามีดมาปาดคอลูกดิฉันเหรอคะ
ไม่ยอมค่ะ อย่าไปยอมนะคะทุกคน
ผมก็ไม่ยอมครับ
ผอ.ต้องไล่ เราไม่ยอมค่ะผอ.
อย่าให้ลูกดิฉันออกเลยนะคะ ครู สกายไม่ได้ผิดอะไรเลยอะสกายต่างหากโดนรัง